ครับ สวัสดีครับ ผมธาราสังหาปราจีนนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมที่ดินที่ต้องการที่ขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ อยู่ตำบลป่าขะนะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นสภาพแวดล้อมก่อนที่จะเข้าไปถึงที่ดินที่ต้องการที่จะขายนะครับ ถนนหมายเลข สามพันสองร้อยยี่สิบสอง นะครับ บ้านนาแก่งคอยนะครับนะครับ ที่เห็นรถวิ่งไปอยู่ ฝั่งนู้นนะครับ รถหกล้อนะครับ วิ่งไปแก่งคอยนะครับ แล้วก็รถที่วิ่งมานะครับ หาธาราตรงนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็วิ่งไปอำเภอบ้านนานะครับ แล้วก็เข้าจังหวัดนครนายกนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่สภาพแวดล้อมก่อนที่จะเข้าไปถึงแปลงที่ต้องการที่จะขายนะครับ นี่ นะครับ ทางเข้านะครับ ทางเข้ากว้างนะครับ ประมาณ หก เมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ สภาพทางเข้านะครับ ยังเป็นดินเดิมอยู่นะฮะ เข้ามาประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ ก็ถึงที่ ที่ต้องการที่จะขายแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวธาราพา เข้าไปชมนะครับ ตามธารามาได้เลยครับ ตรงนี้นะฮะที่ติด ติดน้ำนะครับ สวยทีเดียวนะฮะ สามารถที่จะพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยได้นะครับ ตรงนี้นะครับทำเป็นโครงการบ้านจัดสรรก็ยังได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ทำเป็นโกดังพักสินค้านะครับได้นะครับ เดี๋ยวธาราให้ดูรูปแปลงนะครับ ก่อนที่จะ พาเดินทัวร์นะครับ รูปแปลงก่อนที่จะพาเดิน ทัวร์นะครับ ถนนนะครับ เดี๋ยวธารา รูปแปลงจะอยู่ลักษณะ ลักษณะแบบนี้นะฮะ ลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวธาราให้ดู ซึ่งมีทั้งหมดสามแปลงนะครับ นี่ธาราเดินยืนถ่ายอยู่ก่อนที่จะเดินทางเข้ามายังพื้นที่นะครับ ก็ยืนอยู่ตรงนี้ก็เดินเข้ามาตรงนี้ครับ ประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ มาถึงที่นะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เป็นทางสาธารณะนะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนานะครับ ก็กว้างประมาณ หก เมตรนะครับ แล้วก็เส้นทางเส้นนี้ครับ เป็นทางส่วนบุคคลเข้าไปยังบ้านของพี่เขานะครับ อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวธาราพาลงไปชมนะครับ ทางเส้นนี้นะครับ ก็คือบริเวณต้นไม้เนี่ยครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปชมนะครับ ภายในแปลงนะฮะ ภายในแปลงนะครับว่าพื้นที่นะครับ สภาพแวดล้อมเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ อันนี้เป็นทางนะครับ ส่วนบุคคลนะครับ ที่เข้าไปยัง พื้นที่ของ บ้าน อีกหนึ่งสองสองหลังคาเรือนนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ แต่ของเรานะครับมีถนนสาธารณะฝั่งนู้นเลยที่ธาราได้แจ้งไปเมื่อกี้นี่ฮะ ตรงนั้นกว้างประมาณหกเมตรนะครับ พื้นที่นะครับเคลียร์ริ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ สามารถมองเห็นรูปแปลงได้ชัดเจนนะครับ สามารถพัฒนาเป็น แหล่ง รีสอร์ทนะครับติด ติดน้ำนะครับหรือว่าทำเป็น ร้านอาหารนะครับติดน้ำได้นะครับ เป็นโครงการบ้านจัดสรรยังได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ หกไร่สามงานนะครับเนื้อที่นะเนื้อที่นะครับหกไร่สามงานสี่สิบตารางวานะครับ มีขอบเขตชัดเจนนะครับ เพิ่งรังวัดไปนะครับ มีทั้งหมดสามแปลง นะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จ นะครับตรงนี้ มีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับต้นนี้ แต่ไม่รู้ว่า เป็นต้นอะไรนะครับ ภายในแปลงก็มีต้นผลไม้นะฮะเป็น มะไฟนะฮะ น่าจะเป็นต้นมะไฟนะครับที่ และก็มะยงชิดนะครับ เนี่ยครับต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวเราลงไปดูว่า นะครับท้ายแปลงนะครับ ติด นะครับ น้ำนะฮะ นะครับท้ายแปลง เดี๋ยวทาราให้ดูนะฮะ ท้ายแปลงตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยครับตรงนี้บริเวณนี้ครับเป็นบึงนะฮะ ติดน้ำห่างระยะประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับ ห่างจากจปรนะครับโรงเรียนเตรียมทหารนะครับจังหวัดนครนายกนะครับประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวเมืองสระบุรีนะครับประมาณสี่สิบกิโลเมตรนะครับ ห่างจากเทศบาลบ้านนานะครับประมาณสองกิโลเมตรนะครับ ห่างจากจังหวัดนครนายกนะครับประมาณ สิบห้ากิโลเมตรนะครับตรงนี้ นะครับ นะครับแม็กแม็กโฮนะครับเคลียริ่งมาถึงบริเวณนี้นะครับแต่ว่าที่ที่ต้องการที่จะขายนะครับ ลึกยาวลงไปอีกนะครับเดี๋ยวธาราพาเดินลงไปดูนะครับลงไปชม ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ หลังคาสีม่วงนะครับ ตรงนี้ โอ้วัชพืชขึ้นสูงทีเดียวนะครับตรงนี้ นะครับถ้าเราเดินเข้ามานะครับ ยังไม่ถึง บึงนะฮะตรงนี้ พวกวัชพืชค่อนข้างจะขึ้นสูงนะครับ เดี๋ยวพาไปพาไปดูนะฮะยังไงก็มาถึงแล้วนะฮะ นี่ อันนี้เป็นป่าไผ่นะฮะ เป็นป่าไผ่ เนี่ยธาราก็เดินมาถึงบริเวณ ด้านท้ายแปลงแล้วนะครับ เดินมาถึงท้ายแปลงเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวมาดู มาชมกันนะครับว่า เป็นบึงลึกนะฮะ นี่ นะครับระยะกว้างประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับตรงนี้ นะครับ ฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็นรีสอร์ทนะฮะ รีสอร์ทบึงนี้กว้างนะฮะกว้างมากนะครับ นะครับ ก็มองเห็นได้ ประมาณเท่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาพัฒนาเป็น แพนะครับอย่างนี้ครับ อันนี้คือแพนะฮะแพไม้ไผ่นะครับ พัฒนาเป็นแพไม้ไผ่แล้วก็ทำเป็นร้านอาหารนะครับ ตรงนี้หรือว่าเป็น แลนด์มาร์คสำหรับกาแฟ นะครับกลาง กลางกลางบึงตรงนี้นะฮะก็ได้นะครับ นี่ครับก็ทำทางลงตรงนี้นะฮะ ครับ การเดินทางนะครับเดินทางจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามาจากกรุงเทพนะครับก็ใช้เส้นทาง รังสิต นครนายกนะครับ แล้วก็ ตัดเข้าอำเภอบ้านนานะครับซึ่งตรงนี้ก็ห่างจากสี่แยกบ้านนาประมาณสองกิโลเมตรนะครับ ห่างประมาณสองกิโลเมตรเองนะครับ เดินทางเข้ามาชมได้นะครับถ้าหากมาไม่ถูกนะครับก็ทักหาธาราสังหาปราจีนนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หกนะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด ห้า หกนะครับ หรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หกนะครับ นี่คือเบอร์ไลน์ธารานะครับ หากฟังช่องทางการติดต่อไม่ทันนะครับคลิกลงใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีช่องทางการติดต่ออยู่นะฮะธาราพาลุยมาดูนะฮะถึงท้ายแปลงเลยนะครับตรงนี้นะครับเนื้อที่ทั้งหมดนะครับหกไร่สามงานสี่สิบตารางวานะครับขายราคาไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ พิกัดนะครับตำบลผักขะ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ อันนี้เป็นต้นกระบอกนะครับ เนี่ยลูก นะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะครับจังหวัดนครนายกนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับการเดินทางใช้เวลาประมาณชั่วโมง ถึงชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วนะครับ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับเป็น เขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับน้ำตกสามชั้นนะครับ แล้วก็ น้ำตกหลายๆน้ำตกนะฮะ ที่อยู่ในจังหวัดนครนายกนะครับเดินทางมาท่องเที่ยวได้นะครับโดยเฉพาะ น้ำตกสามชั้นนะฮะแล้วก็ใต้เขื่อน นะครับ เขื่อนคลองด่านนะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาเล่น วันหยุดเนี่ยเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดิน เนื้อที่ หกไร่ถึงเจ็ดไร่นะครับก็ลองแวะเข้ามาชมได้นะครับแปลงนี้นะฮะ ถ้าถูกสเปคก็โทรหาธารานะครับถ้า ถ้ายังไม่ถูกสเปคก็โทรหาได้นะครับ เพื่อที่จะปรับจูนนะครับเพื่อที่ให้ตรงสเปคมากที่สุดนะครับ สภาพข้างเคียงนะฮะก็เป็นสวนกระท้อนของ อ่า ชาวบ้านนะครับ สวนกระท้อน นี่ เห็นเขามาเก็บกระท้อนกันอยู่นะ นะครับ ต้องปีนขึ้นสูงหน่อยนะครับกระท้อน อันนี้เป็นถนน ส่วนบุคคลนะครับ เข้ามายัง บ้านของชาวบ้านนะฮะ ครับสำหรับวันนี้ธาราอสังหาปราจีนนะครับพา เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ สะสมหรือว่าจะทำประกอบธุรกิจนะครับวันนี้พามาชมพื้นที่นะครับ ที่ดินหกไร่สามงานสี่สิบตารางวานะครับตำบลป่าขะนะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับราคาไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจก็ทักธาราอสังหาปราจีนเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้นะครับธาราอสังหาปราจีนขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องธาราอสังหาปราจีนนะครับซื้อขายที่ดินจังหวัดปราจีนนครนายกสระแก้วและก็ภาคตะวันออกนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับที่ติดตามรับชมธาราอสังหาปราจีนนะครับแล้วก็ทัก ไลน์เข้ามาโทรเข้ามานะครับก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับและก็มีความสุขทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ